สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ สำหรับในตอนนี้ทางร้าน Richman Shop ได้จัดกิจกรรมพิเศษฉลองยอดผู้ติดตามครบ สามแสน คน แจกหนักจัดเต็มมูลค่ากว่า เจ็ดหมื่น บาท ท่านใดสนใจลองฟังรายละเอียดกิจกรรมพิเศษนี้ได้เลยครับ
Richman Shop ฉลอง สามแสน sub แจกยับซับกระจาย แจกหนักกว่า เจ็ดหมื่น บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มากกว่าร้อยรางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค สอง ชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richman Shop ทั้งในเฟซและ ไลน์
เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin สาม Server Global กันอีกแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับร้านค้าที่จะเปิดให้ใช้งานได้ก็ต่อเมื่อคุณโชคร้ายมากพอนะครับ นั่นก็คือร้านค้าเอลฟ์นั่นเองนะครับผมสำหรับร้านค้านี้เนี่ยก็จะมีพวกชิ้นส่วนของเอลฟ์ต่างๆนะครับสุ่มมาให้เราได้ซื้อเอาไปอัปเกรดเอลฟ์ตัวที่เราต้องการเนาะและนอกจากนี้นะครับผมในร้านค้าเนี่ยก็ยังมีเอลฟ์แบบเฉพาะนะที่ไม่สามารถหาได้จากการสุ่มกาชาขายด้วยนะครับผมว่าแล้วเนี่ยเราก็ไปทำความรู้จักกับร้านค้าของคนดวงซวยกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับสำหรับร้านค้าเอลฟ์เนี่ยจะเปิดให้เราใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเราทำการอัปเกรดเอลฟ์ตัวใดก็ได้นะครับขึ้นเป็นระดับห้าดาวย้ำนะครับว่าเป็นเอลฟ์ตัวไหนก็ได้นะจะเป็นเอลฟ์ระดับสีฟ้าระดับสีม่วงหรือว่าระดับสีส้มเนี่ยก็ได้หมดเลยนะครับผมแต่ส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้เล่นที่เปิดใช้ร้านค้านี้ได้เนี่ยก็จะปลดล็อกจากการอัปเกรดเอลฟ์ระดับสีฟ้านะครับนั่นจึงเป็นที่มาของชื่อร้านค้าของคนดวงซวยนะครับผมเพราะว่ามันต้องทำการอัปเกรดเป็นระดับห้าดาวเนาะถ้าจะเป็นระดับสีม่วงสีส้มเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างยากนะครับผม โอเคนะครับสำหรับในตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่สามารถทำการเปิดร้านค้าเอลฟ์ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้อัปเกรดเอลฟ์นะครับให้ถึงระดับห้าดาวเนาะแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าจากการสุ่มกาชาในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ชิ้นส่วนของเอลฟ์ระดับสีฟ้ามาเยอะมากๆนะครับผมเยอะจนสามารถอัปเกรดเอลฟ์ระดับสีฟ้าเนี่ยขึ้นเป็นห้าดาวได้ครบทุกตัวเลยนะครับพูดแล้วก็อยากจะร้องไห้นะครับผมคนอะไรมันจะดวงซวยชะมัดเลยนะครับสุ่มกาชาไปหกร้อยครั้งไม่ได้เอลฟ์ตัวใหม่เลยแม้แต่ตัวเดียวนะ ก็ไหนๆแล้วนะครับ ดวงของผมมันมาแบบนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราทำการอัปเกรดเอลระดับสีฟ้าขึ้นเป็น ห้า ดาว เพื่อที่จะเปิดร้านค้าเอลกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะได้รีวิวร้านค้านี้ให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม เอาจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับร้านค้าเอลเนี่ยส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่สามารถปลดล็อกเงื่อนไขได้เนาะนี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นเอลระดับสีฟ้าโกเลมนะครับ ก็ทำการอัปเกรดขึ้นเป็นระดับ ห้า ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราทำการอัปเกรดให้ครบทุกตัวเลยแล้วกันนะ เพราะว่าจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมนะครับก็สุ่มได้เอลระดับสีฟ้ามาเยอะมากๆนะครับผม เยอะแบบอื้อหือ เยอะจนไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ คือผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกนะว่าได้เอลระดับสีฟ้าเนี่ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมควรจะได้เอลใหม่มาสักตัวหนึ่งเนาะ แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ สุ่มไปตั้งหกร้อยครั้งอ่ะ ไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะลองทักไปหาแอดมินเกมดูสักหน่อยนะครับผมว่ามันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะครับ หรือว่าทางทีมงานเขาไม่ได้อัปเดตเอลใหม่เข้ามาในตัวเกมหรือเปล่านะทำไมผมถึงสุ่มไม่ได้นะครับผม <laughs> ก็จะลองทักไปหาทีมงานเล่นๆดูนะครับ เพราะว่าทีมงานของเซิร์ฟเวอร์ Global เนี่ยค่อนข้างเป็นกันเองนะครับ ทักไปถามอะไรเนี่ยใช้เวลาไม่นานเขาก็ตอบกลับเรามาแล้วนะครับผม แล้วก็ค่อนข้างให้คำแนะนำดีมากๆเลยนะ ก็เลยว่าจะลองทักไปแซวเขาสักหน่อยนะครับ นี่นะครับผมก็ทำการอัปเกรดเอลเป็นระดับ ห้า ดาวไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเรียกว่ายังไงดีอะถ้าเป็นระดับสีฟ้าผมก็ปลดล็อกได้หมดทุกตัวแหละนะเนี่ย เห็นไหมครับผมไม่ได้ปลดล็อกธรรมดาด้วยนะครับ ชิ้นส่วนก็เหลือด้วยนะครับผม โอเค อันนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็ทำการอัปเกรดขึ้นเป็นระดับ ห้า ดาวเลย เอาละ ตอนนี้ก็ทำการอัปเกรดครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูร้านค้าเอลกันดีกว่านะครับผมว่ามันมีอะไรขายให้เราบ้างนะครับ นี่นะครับ กดมาที่ร้านค้าเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับผมเห็นไหมมันมีร้านค้าเปิดเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ ชื่อว่า Companion Shop นะครับผม ถ้าเป็นภาษาไทยคิดว่าน่าจะชื่อว่าร้านค้าเอลแหละนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นหน้าตานะครับผม ของไอเทมทั้งหมดที่มีขายในร้านค้าเอลนะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนของเอลชนิดต่างๆนะครับ เข้ามาให้เราทำการเลือกซื้อนะครับผม หลักๆเลยเนี่ยมันก็จะมีเอลโยดาบ้าคลั่งนะครับ โดยใช้ลูกแก้วตรงด้านบนตรงนี้นะครับผมเป็นไอเทมในการแลกเปลี่ยนนะ ซึ่งลูกแก้วอันนี้เนี่ยเราก็สามารถหาได้จากการสุ่มกาชาเอลได้ตัวซ้ำระดับ ห้า ดาวเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกเอลระดับสีฟ้าแหละนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นร้านค้าปลอบใจสำหรับผู้เล่นที่ดวงซวยในการสุ่มกาชาแบบผมนะครับ โอเคนะครับ แล้วสำหรับในร้านค้านี้เนี่ยมันก็มีเอลที่น่าสนใจที่สุดสำหรับผมอยู่นะ นั่นก็คือเจ้าเอลโยดาบ้าคลั่งตัวนี้นะครับผม เพราะว่ามันหายากมากๆนะ ไม่สามารถหาได้จากการสุ่มในตู้กาชาเนาะ แถมยังเป็นเอลฟ์ที่มี skill ใช้งานที่ค่อนข้างโกงเลยนะครับ เพราะว่าสามารถตีทะลุสถานะอมตะของศัตรูได้ด้วย ซึ่งผมก็เคยทำคลิปรีวิวไปแล้วเนาะ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังในช่องได้เลยนะครับ และผมบอกได้เลยนะครับว่าเอลฟ์ตัวนี้นี่แหละ ผมจะปั้นให้สุดเท่าที่จะปั้นได้เลยนะครับ ว่าแล้วเนี่ยเราก็ลองมาซื้อกันสักหน่อยดีกว่าเนาะ นี่นะครับเราสามารถทำการซื้อได้แค่ครั้งละชิ้นนะครับผม นี่พอเราซื้อเสร็จแล้วนะครับ น่าจะต้องทำการ refresh นะ พอ refresh เสร็จปุ๊บน่าจะซื้อได้อีกรอบเนาะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมสงสัยนะครับว่าทำไมในร้านค้านี้นะครับ มันถึงไม่มีเอลโคลอดนะครับผม เอลโคลอดก็คือเอลตัวสีฟ้านะครับ ที่เพิ่งจะทำการอัปเดตเข้ามาใน patch ล่าสุดนะ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับผม เจ้าเอลโคลอดนะครับก็คือเจ้าเอลตัวนี้นะครับผม เอลสีฟ้านะครับที่มาใหม่ล่าสุดเนาะ ซึ่งมันก็มีเขียนระบุเอาไว้นะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถหาได้นะครับผมจากในร้านค้าเอลเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมมันถึงมีแต่โยดาบ้าคลั่ง อย่าบอกนะครับว่าทางทีมงานยังไม่ได้อัปเดตเข้ามานะครับผม ถ้าสมมุติว่ายังไม่ได้อัปเดตเข้ามาจริงๆเนี่ย แล้วที่ผมสุ่มไปหกร้อยครั้งนี่คือยังไงนะครับ พูดแล้วก็เศร้านะครับ นี่เห็นไหมมันเขียนไว้ว่า cannot be obtained through companion summon นะ Fill from charge bowl in the companion นะครับผม ก็แสดงว่าหาได้จากร้าน companion shop อย่างเดียวนะ ผมว่าน่าจะต้องทักไปถามทีมงานจริงๆแล้วแหละนะครับว่าเขาได้ทำการอัปเดตเข้ามาแล้วหรือยังนะครับผม โอ้โห ถ้าสมมติทีมงานบอกว่ายังไม่ได้อัปเดตเข้ามาเนี่ย ผมนี่คือแบบเจ็บหนักเลยนะครับ หกร้อย ครั้งไม่ได้อะไรเลยนะครับผม นี่นะ นอกจากชิ้นส่วนของเอลโยดาบ้าคลั่งนะครับ มันก็ยังมีชิ้นส่วนของเอลตัวอื่นๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นระดับสีส้ม ระดับสีฟ้า ระดับสีม่วงเนาะ ใครอยากได้ตัวไหนก็สามารถแลกเปลี่ยนได้เลยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ refresh ให้ดูเนาะ นี่นะครับผมก็ refresh หนึ่งครั้งเนี่ย มันก็จะสุ่มนะครับ ชิ้นส่วนของเอลมาให้เราทำการแลกเปลี่ยนเนาะ ซึ่งมันจะค่อนข้างการันตีเลยนะครับว่าเอลโยดาบ้าคลั่งเนี่ยจะมาทุกรอบแน่นอนนะครับผม เราสามารถ reset ร้านค้าได้ฟรีวันละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะทำการ refresh ได้อีกเนี่ยทุกๆตีห้าของทุกวันนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากจะรอรีรายวันนะครับ ก็สามารถใช้ลูกแก้วนะครับผมในการ refresh ได้นะ นี่ก็จะใช้ครั้งละห้านะครับผม จะบอกว่าครั้งละห้าก็ไม่ใช่ไม่ใช่เนาะ ต้องบอกว่าครั้งแรกเนี่ยใช้ห้านะครับ แต่ครั้งต่อๆไปเนี่ยจำนวนลูกแก้วที่ใช้ในการ refresh ก็จะเยอะขึ้นนะครับผม นี่นะครับ มันก็มีหิน อี เอ็กซ์ พี ขายแล้วด้วยนะครับ โอ้หนึ่งชิ้นก็ใช้ห้าลูกแก้วก็แอบแพงอยู่เหมือนกันนะครับผม ผมว่าเราเก็บลูกแก้วไปแลกเอลพวกระดับสีส้มน่าจะคุ้มที่สุดนะครับ ส่วนระดับสีม่วงเนี่ย แล้วก็ระดับสีฟ้าเนี่ยยังไงเราก็สุ่มได้ครบแน่นอนอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างออกง่ายนะครับผม โอเคนะครับ และไหนๆแล้วเนี่ยเราก็ปลดล็อกร้านค้านี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองทำการแลกชิ้นส่วนโยดาบ้าคลั่งไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เอาให้มันครบห้าสิบชิ้นส่วนนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะมีเอลสีส้มตัวอื่นๆด้วยนะครับ อืม ก็ถือว่าไม่แย่นะครับผมก็ เป็นร้านค้าที่เอาไว้ปลอบใจสำหรับคนดวงซวยจริงๆนะครับผม อย่างน้อยๆเนี่ยเราสุ่มได้ตัวซ้ำได้ลูกแก้วมาก็ยังสามารถเอามาแลกเอลตัวที่เราต้องการได้บ้างเนาะ อย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังดีนะครับที่เราสามารถแลกเจ้าโยดาบ้าคลั่งได้นะครับผม นี่นะครับจำนวนลูกแก้วที่ใช้ในการ refresh เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ นี่นะครับเวลา refresh เสร็จเราก็เลื่อนลงมาดูด้วยนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็มีเอลระดับสีส้มนะครับอยู่ตรงด้านล่างเหมือนกันนะ เอตอนนี้ผมแลกไปกี่ชิ้นส่วนแล้ววะ ก็ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมเพราะว่าลูกแก้วเนี่ยผมก็มีอยู่ตั้งหมื่นกว่าลูกนะครับคิดว่ายังไงก็น่าจะแลกโยดาบ้าคลั่งได้แน่นอนนะครับผม ห้าสิบชิ้นส่วนนะครับคือจะบอกว่าไงอ่ะผมต้องซื้อชิ้นส่วนโยดาบ้าคลั่งให้ครบห้าสิบชิ้นส่วนนะถึงจะสามารถทำการรวมเป็นหนึ่งตัวละครได้นะครับผม นี่นะครับก็เรามีลูกแก้วเยอะอยู่แล้วอ่ะก็ไม่ต้องกังวลนะครับซื้อไปเรื่อยๆนะ แต่สังเกตดูนะครับว่าเจ้าลูกแก้วที่ใช้ในการ refresh เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วยเนาะจากตอนแรกใช้ครั้งละห้านะครับตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นครั้งละยี่สิบห้าลูกแก้วแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเรา refresh ไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเจอเอลระดับสีส้มตัวอื่นก็อย่าลืมซื้อเก็บเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็สามารถเอามาอัปเกรดพลังได้นะครับผม นี่นะ ก็แลกไปเรื่อยๆนะแต่ผมสงสัยจริงๆนะครับผม refresh มาตั้งนานแล้วเนี่ยทำไมผมไม่เจอเจ้าเอล โคลอดเลยนะครับผม ผมว่ามันน่าจะยังไม่เอาเข้ามาในเกมแน่ๆเลยนะ หรือยังไงสักอย่างเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะต้องทักไปหาทีมงานแล้วนะครับผม จะถามด้วยนะครับว่าทำไมผมสุ่มหกร้อยครั้งไม่ได้เอลตัวใหม่เลยแล้วก็ในร้านค้าเอลเนี่ยถึงไม่มีชิ้นส่วนของเจ้าเอลโคลอดขายนะครับผม นี่นะครับโอ้รู้สึกว่าจำนวนลูกแก้วที่ใช้ในการ reset นี่มันก็ จะเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผม reset แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าค่อนข้างเสียดายลูกแก้วเหมือนกันนะครับยิ่งถ้าเรา reset เยอะขึ้นเนี่ยผมว่าเผลอๆอาจจะใช้ลูกแก้วเป็นร้อยเลยนะซึ่งลูกแก้วเป็นร้อยเนี่ยผมว่าเราเอาไปแลกชิ้นส่วนเอลตัวอื่นมันจะคุ้มค่ากว่าเราเอามา refresh นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับคลิปแนะนำเกี่ยวกับรายละเอียดร้านค้าเอลหรือว่าร้านค้าสำหรับคนดวงซวยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ดวงซวยจริงๆเนี่ยคงเปิดร้านค้านี้ไม่ได้ง่ายๆแน่นอนนะครับผม แต่ก็ถือว่าดีนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็เป็นร้านค้าที่ยังมีเอลดีๆให้เราซื้ออยู่บ้างเนาะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยร้านค้านี้ก็แทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับผม แล้วก็สำหรับผู้เล่นคนไหนนะครับที่อยากจะเปิดร้านค้าเอลตรงนี้ไวๆเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ สุ่มกาชาเยอะๆ ผมมั่นใจเลยว่ายังไงก็เปิดร้านค้านี้กันได้ทุกคนแน่นอนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์ด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตาม แล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ